ครับผมสวัสดีผู้ชมและ FC ทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel
ประถมอินดี้
ประถมอินดี้ครับผม คลิปนี้อยู่กับครูหมูร้อยด่านนะครับแล้วก็ครูหมูมากับน้องก้าวนะครับลูกชายคนโตเนาะนี่วันนี้ครูหมูซื้อกีตาร์สำหรับเด็กมานะครับก็คือมีแผนจะให้น้องก้าวได้หัดกีตาร์นะแต่ว่าเนื่องจากว่ากีตาร์ของผู้ใหญ่มันเป็นกีตาร์ที่ตัวใหญ่เกินนะครับเกินเคยให้น้องก้าวหัดแล้วปรากฏว่ามันตัวใหญ่เกินนะครับเล่นไม่ถนัดเล่นแล้วก็เมื่อยนะก็เลยเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนนะครับลองเปลี่ยนมาดูกีตาร์เบอร์เล็กๆดูซิว่าน้องก้าวจะหัดได้หรือเปล่านะครับนะจริงๆก็ไม่เคยเขาเรียกยังไม่ได้ฝึกเป็นเรื่องเป็นราวนะครับแค่ลองให้ฝึกทักษะดูนะแค่ครั้งสองครั้งแค่นั้นเองนะทีนี้ครูหมูก็เลยซื้อกีตาร์มาใหม่ครับผมต้องบอกไว้ก่อนว่าครูหมูไม่ได้ขายนะครับนะคราวที่แล้วรีวิวคีย์บอร์ดไปมีคนคอมเมนต์ถามเพียบเลยนะพอครูหมูไม่ตอบก็มีด่าด้วย <laughs> คิดว่าครูหมูขายแล้วก็แบบเฮ้ยขายของยังไงถามก็ไม่ตอบอะไรเงี้ยจริงๆครูหมูไม่ได้ขายนะครับแค่มาเล่าให้ฟังในสิ่งที่เราซื้อมาท่านจะได้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจว่าควรที่จะซื้อหรือเปล่านะครับ นะสำหรับครูหมูเองครูหมูก็ต้องศึกษาก่อนนะก่อนที่จะซื้ออะไรมานะครับนะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับกีตาร์ตัวนี้มีชื่อยี่ห้อว่า Enya นะครับ Enya เป็น made in อะไรยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับกีตาร์ไม่ทราบ made in อะไร made in ก็หมายถึงผลิตที่ไหนนะครับ อันนี้น้องก้าวกับแม่เขาได้แกะไว้แล้วครูหมูก็เลยขอมารีวิวก่อนนะครับมาแกะกล่องรีวิวก่อนในกล่องก็จะประกอบด้วยกีตาร์ที่ใส่กระเป๋ามา1ตัวแล้วก็ อันนี้นะครับข้างในซองในถุงนี้ก็จะเป็น ใบรับประกันหรือเปล่าอ๋อใบเสร็จนะครับต้องบอกว่าครูหมูสั่งจาก Lazada เอ้ยไม่ใช่สั่งจาก Shopee นะครับสั่งจาก Shopee มาเราไปดูรีวิวต่างๆมาแล้วเราก็มาตกผลึกคิดว่าเฮ้ยกีตาร์ยี่ห้อนี้แหละน่าจะต้องซื้อมานะก็เลยไปหาใน Shopee ปรากฏว่าเราเจอร้านที่ราคาถูกที่สุดก็ เป็นร้านนี้นะครับอาจจะมีร้านที่ถูกกว่านี้ก็ได้นะครับลองหาดู นะยี่ห้อ Enya นะครับอันนี้ก็เป็นสายสะพายที่แถมมาอันนี้เป็นอะไร อันนี้เขาเรียก pick นี่มี pick แล้วก็ที่เสียบ pick มาให้นะครับ เดี๋ยวอันนี้ก็ใช้ติดกับกีตาร์นะครับแล้วก็ pick 3อัน นะเก็บไว้ก่อน ส่วนนี้อีกก็เป็นกุญแจหกเหลี่ยมสำหรับขันคอนะครับนะแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นตารางคอร์ดนะครับ นี่ตารางคอร์ด ตารางคอร์ดก็มีอยู่ น่าจะมีครบคอร์ดหลักครบเลยนะครับ C D D minor E E minor F G A A minor B minor ประมาณนี้ อ่ะในถุงที่แถมมาก็มีเท่านี้นะครับนะครูหมูคงไม่ได้รีวิวละเอียดนะครับวันนี้จะรีบๆพูดนะครับเดี๋ยวคลิปจะยาวไปส่วนในกระเป๋ามีอะไรบ้างนำมาดูกันอันนี้เป็นกระเป๋าเล็กนะลูกเนาะ ในกระเป๋าเล็กไม่น่าจะมีอะไรนะครับเพราะว่ายังไม่มีการเปิดรูดขึ้นมาก่อนนะครับ นะส่วนในกระเป๋าก็เป็น กีตาร์ครับผมโอ้โหห่อมาอย่างดีเลย แจ๋วแจ๋วแจ๋ว นี่ครับกีตาร์อันนี้เป็นอันนี้เขาเรียกอะไร
กระเป๋า
กระเป๋ากีตาร์ถือไว้ อันนี้แพ็คมาอย่างดีเลยนะครับอุ้ยห่อด้วยไอ้ bubble ห่อด้วยฟองมา เราก็จะพยายามแกะให้สมกับที่เขาห่อนะครับ
แล้วเอาซองกันกระแทกไปให้แม่
<laughs> ซองกันกระแทกนี่ครูหมูได้ใช้งานต่อนะครับนะเพราะว่าแม่น้องก้าวเขาขายน้ำหอมนะครับ ใครสนใจก็สั่งได้นะครับสั่งได้ที่เพจน้ำหอมเดี๋ยวครูหมูทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะน้ำหอมของเราน้ำหอมของร้านแม่น้องก้าวนี่จะเป็นเขาจะเป็นน้ำหอมที่ไม่ผสมนะครับเป็นหัวน้ำหอมแท้เลยคือฉีดนิดเดียวแบบหอมได้ประมาณอาทิตย์นึง และหลายคนบอกว่าทำไมไม่เล่นอูคูเลเล่นะครับเวลาที่เราเลือกกีตาร์ให้เด็กนะเพราะว่าอูคูเลเล่จะเล็กกว่า นะแต่ครูหมูเคยบอกแล้วว่าบอกหลายครั้งแล้วว่าถ้าจะหัดกีตาร์ไปเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเป็นกีตาร์แล้วค่อยกลับมาหัดอูคูเลเล่ก็ได้นะจะคุ้มกว่านะครับจะคุ้มกว่าสำหรับคนมีเวลาน้อยเนาะ มันจะมีบางร้านนะครับมีบางร้านที่เขาแถมสายให้ด้วย1ชุดนะครับนะก็ดูให้ดีนะครับดูศึกษาดูให้ดี นี่ นะยี่ห้อเอ็นย่านะครับขนาด34นิ้วนะครับโอ้โหเสียดายพลาดนะครับ มันจะมีราคาดูให้ดีนะครับเนี่ยสิ่งแรกที่ครูหมูพลาดตอนนี้ก็คือ มันจะมีราคา 3,150 บาทเป็นภาคที่ไม่ใช่กีตาร์ไฟฟ้านะครับ เขาเรียกเป็นกีตาร์โปร่งแบบนี้แหละ 3,150 แต่ครูหมูเลือก 3,500 กว่าบาทจำไม่ได้ว่าราคา 3,500 เท่าไหร่กันแน่เพราะว่าคิดว่ามันน่าจะมีภาค อะไรภาคไฟฟ้าให้ แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดที่หน้าเว็บน่าจะมีภาคไฟฟ้าให้ด้วยนะครับแต่ว่าพอสั่งของมาไม่มีครับผม นะเรียบร้อยนะครับนะตอนสั่งไม่ดูให้ดีหรือว่าทางร้านไม่เคลียร์กันแน่นะครับไม่เข้าใจ นะครูหมูคิดว่าราคานี้มันน่าจะมีภาคไฟฟ้ามาให้ด้วยก็คือเสียบสายแจ็คเล่นได้แต่ไม่มีนะครับ ก็กลายเป็นว่า มันไม่ใช่ราคาถูกแล้วทีนี้เป็นราคาที่แพงที่สุดเท่าที่เราซื้อมาได้แล้วนะครับนะเพราะว่าร้านอื่นเขาขายถ้าไม่มีเนี่ยถ้าไม่มีภาคไฟฟ้าเนี่ย ก็แค่ 2,150 บาทนะครับ แต่ร้านนี้ขาย 2,500 กว่าบาท แบบไม่มีภาคไฟฟ้าทำความเข้าใจก่อนว่าครูหมูไม่ได้ขายนะครับครูหมูมาแกะกล่องรีวิวในสิ่งที่ครูหมูซื้อมาใช้นะครับ เดี๋ยวตั้งสายกันหน่อย ฟังเสียง ใช้ได้นะครับนะ touching ดี touching ดีคอไม่ใหญ่มากคอเล็กเลยแหละ คอเล็กแล้วก็ตัวเล็กๆเหมาะสำหรับเด็กนะครับจริงผู้ใหญ่ก็เล่นได้นะครับ ผู้ใหญ่ก็เล่นได้แต่ว่ามันจะไม่เหมาะกับสรีระผู้ใหญ่ตรงนี้มันจะไม่เข้าล็อกพอดีไงอย่างผู้ใหญ่เล่นก็จะประมาณนี้ นะถ้าเด็กเล่นก็จะนะถนัดกว่านะครับ fret จำนวน fret นี่ก็ประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20 เฟตนะครับจริงๆเราได้แค่12 13นี่ก็สุดแล้ว ก็ยกเว้นเราฝืนจริงๆดันเข้าไปข้างใน ได้นะครับ บอกให้รู้ไว้ หัวใจรักจริง ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ใครเสียใจ โอเคนะหลังจากที่ได้สัมผัสเสียงของมันแล้วนะครับนะคุณหมูรู้สึกว่า เหมือนกีตาร์ทั่วไป นะคำว่าเหมือนกีตาร์ทั่วไปก็คือนะบางยี่ห้อถ้าซื้อมาถูกๆนะครับถ้าซื้อมาหลักต่ำกว่า1,000 บาทเนี้ยเสียงมันจะแบบเสียงบางๆกระป๋องกองแก๊งเลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าพยายามซื้อของถูกๆนะครับให้ดูรีวิวก่อนนะครับนะดูรีวิวก่อนเฮ้ยควรซื้อของระดับไหนอย่างเช่นอย่างครูหมูเวลาจะซื้อครูหมูก็ต้องดูรีวิวก่อนนะครับอย่างคีย์บอร์ดเนี้ย นะคีย์บอร์ดจะซื้อไปให้เด็กนะราคาถูกๆ 2,000 1,000 กว่าบาท 2,000 เนี่ยครูหมูต้องดูก่อนว่ายี่ห้อไหนที่เป็นที่ยอมรับ ของผู้ใช้นะครับแต่ว่าเราต้องเลือก ดูคนรีวิวที่เขาไม่อวยมากเกินไปนะครับนะบางคนอวยมากเกินไปเหมือนได้ค่าสปอนเซอร์มาอย่างเงี้ยโอเคนะสำหรับกีตาร์เอ็นย่าตัวนี้นะครับนะสรุปว่าผิดหวังนิดหน่อยนะครับตรงที่เหมือนเราจะสั่งตัวที่มีภาคไฟฟ้ามาก็คือเสียบสายแจ็คเล่นได้แต่ปรากฏว่าไม่ใช่นะครับแล้วก็ มีราคาถูกกว่านี้บอกเลย <laughs> จริงๆแล้วมันเป็นราคากลางนั่นแหละ 2,500 กว่าบาทเนี่ยนะถ้าค้นดีๆมีราคาถูกกว่านี้นะครับก็คือ 2,100 บาท 2,150 บาทมี นะครับบางร้านแล้วก็มีแถมนู่นทีนั่นเต็มไปหมดเลยนะครับลองดูให้ดีนะครับนะยี่ห้อเอ็นย่านะครับเนื้อไม้เป็นอะไรไม่รู้นะครับลองไปดูช่องอื่นเขารีวิวไว้ผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าเขาบอกว่าเนื้อไม้ดีมากนะครับเหมาะสำหรับเด็กนะเพราะว่าเวลาที่ไปเคาะนู่นเคาะนี่เด็กๆเวลาเล่นเขาไม่ค่อยระวังไปเคาะโดนนู่นนี่มันก็จะพังยากขึ้นนะครับนะถ้าเนื้อไม้ดีเนาะ นะก็ลองดูแล้วกันนะครับถ้าใครพอมีกำลังนะก็ซื้อมาเล่นได้ กีตาร์เอ็นย่ารุ่น34 นิ้วนะครับนี่34 นิ้วก็คือตัวเล็กนะครับเดี๋ยวจะลองเทียบให้ดูระหว่างกีตาร์ผู้ใหญ่กับกีตาร์เด็กนะครับว่าลักษณะจะเป็นยังไง นี่ครับผมกีตาร์เด็กกับกีตาร์ผู้ใหญ่ลักษณะก็ต่างกันประมาณนี้
ต่างกันสีแล้วก็ขนาดแหละ
สีไม่เกี่ยวสีไม่เกี่ยวต่างกันแค่ขนาดอันนี้น่าจะเป็น39 นิ้วนะครับ นะคุณหมูไม่แน่ใจเรื่องไซส์นะครับเพราะว่าก็ไม่เคยได้ใส่ใจเรื่องไซส์เท่าไหร่นะครับไม่นึกว่ามันจะมีไซส์ที่เล็กกว่านี้อีก นะครับพอเราดูทรงเราชอบเราก็ซื้อเลยก็เพิ่งจะตกใจตอนที่เรามาดูมาหากีตาร์ให้น้องก้าวนี่แหละว่าเฮ้ยมันมีกีตาร์เด็กแบบนี้ด้วยเหรออะไรประมาณนี้นะครับ เสียงตรงนะครับโอเคนี่คือกีตาร์เด็กกับกีตาร์ผู้ใหญ่นะครับลักษณะก็ต่างกันประมาณนี้เนาะ นี่โอเคอ่ะเดี๋ยวคุณหมูเปรียบเทียบให้ดู นี่คือความแตกต่างระหว่างไซส์34กับไซส์39นะครับอันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นไซส์39เนาะนี่กีตาร์เด็กกับกีตาร์ผู้ใหญ่นะครับ ไซส์จะต่างกันประมาณนี้ อ่ะคืนไป โอเคนะครับนะยังไงก็ จำไว้ว่าครูหมูไม่ได้ขายนะครับครูหมูไม่ได้ขายแค่มารีวิวให้แล้วก็แนะนำให้ไปดูที่ Shopee นะครับให้ไปดูที่ Shopee อยากจะได้ไซส์ไหนเบอร์ไหนก็สั่งเอาแล้วก็ที่สำคัญเวลาที่สั่ง Shopee Lazada ดูรีวิวร้านเขาด้วย นะดูการตอบกลับนะแล้วก็ดูเขาเรียกอะไรดูการคอมเมนต์ของคนด้วยว่าเขาถูกใจร้านนั้นไหมนะครับนะดูคะแนนให้ดีนะครับจะได้ไม่ผิดหวังเนาะสำหรับคลิปนี้ครูหมูก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ